ท่านเอาใบเดียวทานเพื่อสุขภาพนะครับ นะครับทุกท่านนะครับ ท่านอย่าทานเยอะนะครับอย่าเพิ่งทานเก็บใส่กระเป๋าไปแล้วเดี๋ยวไปทานข้างนอกเพราะเดี๋ยวเราทำโต๊ะจีนจะทานไม่ลง นะครับกล้วยเดี๋ยวค่อยทานบนรถ หยิบใบเดียวไป เอาเป็นเครือ อันนั้นท่านเข้าใจผิดนะครับถ้าหยิบเป็นใบหรือเป็นลูกอันนั้นแสดงว่าท่านเข้าใจถูก เรามา300กว่าคน ท่านหยิบเครือหนึ่งสงสัยผมต้องไปเหมาสวน นะครับ เสร็จแล้วท่านอยู่ในสายตาของสมาชิกที่มาด้วยกัน นะครับ ผมบอกตรงๆเลยครับผมเห็นมาเยอะแล้วนะครับที่ยกเป็นเครือ ท่านอยู่ในสายตาของสมาชิกเราแน่นอน นะครับ เขาจะมองท่านในแง่ไหนท่านก็ไปคิดเอาเอง